พี่น้อง ปลาคอครับปลาคอ ตัวพอได้ป่นนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ อืม อืม เอาแล้วเอาแล้ว เอาได้แล้วพี่น้อง ตัวพอได้ป่นนะครับมันหมานครับมันหมาน มาใส่ แยงก่อนครับ โอเคหมานแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโตโต้บ่าวไทบ้านอีสานบ้านนาโตโต้อินดี้ด้วยครับ ไปสวัสดีครับพี่น้อง